สวัสดีครับทุกคน พวกผมน้อง Kokokruch นะฮะ วันนี้ กลับมากับบะหมี่กึ่งอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็เป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องกักตัวเนาะแล้วทุกคนก็กักตุนอาหาร มันก็คงหนีไม่พ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เก็บไว้ได้นาน แต่ว่าจะกินแบบ บะหมี่กึ่งรสต้มยำกุ้งอย่างเดียวรสหมูสับอย่างเดียวมันก็จะน่าเบื่อเนาะวันนี้เนี่ยน้องโก้จะพามากักตัวกับน้องเจเลอร์น้องเจเจ อืมได้ยังไงอ่ะถ้าเกิดว่า คนที่ทำงาน โดยโดย คนที่ทำงานโดยโดยสาร บี ที เอส จะเห็นโฆษณา มาม่าตัวหนึ่งเนาะซึ่งนี่ฮะ เป็นมาม่า OK Generation นี่ ว้าว ถ้าเกิดเห็นในโฆษณามันจะบอกว่าเป็นน้ำสาม ไอ้แห้งสามน้ำสองอย่างที่ ทำมา <laughs> กินแม่งให้หมดเนี่ยแหละ <laughs> ก็ก็จะมีหลายรสเดี๋ยวเราจะเริ่มที่แห้งก่อน เลย ที่จริงก็ว่าคนน่าจะรู้จักตัวนี้มากที่สุด เนี่ยตัวเนี้ย ว้าว ไข่เค็มน่าจะเป็นที่โปรดปรานเพราะว่าตอนไปเซเว่นก็คือ เกลี้ยงในช่วงที่ทุกคนกำลังเก็บกักตัวอยู่เดี๋ยวเริ่มที่ เอาชื่อเต็มๆเลย เป็น โอ เค โอ เค ย่อมาจาก Oriental Kitchen นี่ Oriental Kitchen อันนี้เป็นรสผัดไข่เค็มจ้า น่าจะเป็นรสที่ทุกคนโปรดปรานอยู่เนาะมา เพราะว่าตอนนี้กระแสทุกอย่างก็คือไข่เค็มไข่เค็มไข่เค็ม มันฝรั่งรสไข่เค็มสาหร่ายรสไข่เค็ม หนังปลารสไข่เค็มทุกอย่างเป็นรสไข่เค็มหมดเลย เป็นรสที่เด็กๆน่าชอบหวานเค็ม ถ้าเทียบเป็นอาหารฝรั่งน่าจะแบบคาโบนาร่าอย่างเงี้ย อืมหวานๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ ว้าม เพิ่มความเกาหลีเข้าไปโดย ผักดอง อืมไม่ได้ซื้อนะจ๊ะอันนี้ทำเองเดี๋ยวจะ ลองปล่อยคลิปทำผักดองดูอืม อันนี้เป็นสูตรที่ก็ ดูจากหลายๆ ใน YouTube เองก็มี ในตามเว็บไซต์ต่างๆก็มีก็อะไร apply เนาะ พอในช่วงนี้ออกไปซื้อที่ไหนก็ลำบากลำบาก ทำเองแม่งเลย แล้วก็ จะกินโดยไม่มีโปรตีนไม่ได้นะจ๊ะ ไหนโฟกัสหน่อย นี่จ้ะ แบบชีวิตแชมเปี้ยน เฮ้ย this is หมูสามชั้น แล้วก็เบอร์ เฮ้ย มาที่เราก่อน ว่ามันมีกึ่งก็มีรสชาติเลยเนาะเราก็ไม่ต้องทำน้ำจิ้มใดๆ อืม อืม อันนี้คือหมูย่างเนาะ อืม แต่ต่อไปต้องกินน้ำแล้วแหละดูเหมือนน้ำน้องจะแห้งแล้ว ผักดองอะไรอยู่เนี่ย เข้ามากเลย อันนี้คือรสไข่เค็มถ้าเกิดคนชอบแบบหวานๆเค็มๆเด็กๆน่าชอบอันนี้แน่ๆ อันต่อไปนะจ๊ะของเป็ด นี่จ้ะ เป็นน้ำเนาะ OK Generation Oriental Kitchen Korean Spicy นี่ เป็นถุงสีทอง ครับ ก็ Korean Spicy ตอนนี้ก็ ทุกคนก็น่าจะอินกับซีรีส์เกาหลีต่างๆขอชิมน้ำก่อนเลยแล้วกัน ผักแสโรย เป็นคนใต้ไปเลย อืม อืม ก็ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม นี่คาดหวังตอนแรกนึกว่าแบบจะเป็นเหมือน ซุปกิมจิที่ออกเปรี้ยวๆหน่อยป่ะแต่นี่ไม่ใช่ ออกไปแนวซุปเต้าเจี้ยวมากกว่าเผ็ดๆเค็มๆ อร่อยดีนะก็ แต่ถ้าเกิดคนชอบกินเปรี้ยวน่าจะไม่ถูกใจ อืม น่าจะเป็นกึ่งซุปเต้าเจี้ยวมากกว่าไม่น่าจะเป็นซุปกิมจิ อืมออกมาเค็มๆดูเลยนะ ถามว่าดูไปรู้เรื่องไหมไม่เลย ชื่อเป็น เคมีพันหมดเลย แต่คนที่เบื่อความจำเจแบบพวกบะหมี่ต้มยำบะหมี่หมูสับอันนี้ก็เป็นช้อยที่ดีอย่างนึง แต่ข้อดีของเจนเนี้ยที่เห็นได้ชัดเลยอะเส้น ก็คือมันเป็น OK Generation เนาะมันไม่ใช่เจนที่แบบเส้นบะหมี่ปกติบะหมี่กึ่งปกติที่แบบเส้นเล็กๆธรรมดานี่ก็จะแบบ คล้ายๆแบบรามยอนอะไรอย่างงี้ป่ะมีความแบบ อ่ะ มีความ หนาของเส้น นิดหนึ่ง ก็ถ้าใครชอบกินแบบ อืดๆหรือว่าชอบกินแบบเส้นนุ่มๆก็ต้มนานๆก็ได้ เป็นรสที่ไม่ค่อยมีในยี่ห้อมาม่า เออ ไม่แย่ไม่แย่ อ่ะขอน้ำต่อไปแล้วกันเพราะว่าน้องเขาก็จะแห้งเหือดแล้วเหมือนกัน นี่นะจ๊ะอันนี้รส OK Generation OK Kitchen นะฮะ Oriental Kitchen รส Hot and Spicy อันนี้ดูเหมือนจะแบบ รสชาติดูเหมือนจะก้าวร้าว เพิ่มความเกาหลีอะแกหม้อทองอะไรเงี้ย ทำบัน ชังกา ดูหรือเปล่าอีเทวอน อืมกระเด็น อืม เดี๋ยวลองน้ำล้างก่อน มันรส hot and spicy อย่างเดียวเนาะ มันก็คือเผ็ดเผ็ด เผ็ด เผ็ดโดดเลยอะแต่ไม่ได้เผ็ดแบบกินไม่ได้อะเผ็ด เหมือนพวกบะหมี่กึ่งเกาหลีทั่วไปที่เป็นซองสีแดงๆรสประมาณนั้นเลย ใช่รสประมาณนั้นนะพวกถุงแดงๆที่แบบ รสซุปเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ข้ามไปยังโซนกิมจินะ ถ้าเกิด อันเนี้ยถ้าเปรี้ยวนิดนึงอะจะมีความซุปกิมจินิดนึง แต่ถ้าให้เลือก ระหว่างนี้นะ เพราะว่า มีความ กลมกล่อมกว่า ถ้าเทียบถ้าเทียบกับตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่านี้ไม่ดีนะ ไม่ มันเหมือนเป็นรสที่สามารถหาได้แบบ ทั่วไปในบะหมี่กึ่งเกาหลี แต่เนี้ย ยังไม่เคยเจอด้วยละมั้ง รู้สึกแบบ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มแบบกำลังดี อันนี้จะแบบเผ็ดโดด แต่ก็ไม่ได้แบบไม่อร่อยนะ ถ้า prefer เผ็ดอันนี้ ข้ามมาอันต่อไปนะฮะ นี่นี่นี่ อ่ะสองลังกันนะลังแดงเลย อันนี้เป็นรสฮอตโคเรียน แบบแห้ง รูปอ่ะ ปะ เหมือนซอสพริกเกาหลีเลยโคชูจังเนาะ คิดว่า ลองมาชิมกันสิ โอ้ น้องแห้งแล้ว เอ้ย มาให้พี่ชิมหน่อย คือโคชูจังเลยอ่ะ อืม มันคือโคชูจังอ่ะมันบอกไม่ถูกก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดในแรงที่กินมาตอนนี้อันนี้น่าจะแรงโลสุด ก็ถ้าเกิดใครอยากกิน บะหมี่ที่มันเผ็ดๆอะของเกาหลีอะ แล้วแบบรู้สึกว่ากินเผ็ดไม่ไหวอะ นี่ก็น่าจะเป็นช้อยที่ใกล้เคียง ก็ไม่ได้ใกล้มากแต่แบบมันไม่ได้เผ็ดเท่าขนาดนั้นนะ ข้ามมาที่รสสุดท้ายเลยฮะ ถ้าจะเป็นรสไทยสุดในนี้แล้วก็คือง่ายๆเลยฮะรส ต้มยำกุ้ง ชิม stir fry ชิม stir fry ต้มยำซอส ว้าวว้าว เหมือนรสชาติมันจะกลมกล่อมเลยนะ มา เราแห้งแล้ว แห้งไวมากเลย อ่ะ มาม่าต้มยำกุ้งแบบไม่ใส่น้ำ ใช่เลย ใช่เลย ก็ก็ก็เขาไม่ผิดเอาจริงมากเขาไม่ผิดเว้ย เพราะเขาคือชิม stir fry ต้มยำซอสอืม ก็คือต้มยำกุ้งอ่ะแต่เป็นแบบแห้ง เส้นอาจจะ ดีกว่า อันปกติที่เขาทำอยู่แล้ว ขออนุญาตนะ มือเลยทุกคนช่วงนี้ อันตรายเหลือเกิน เอาว่า คือ ต้มยำกุ้งแบบแห้งเลย เออแค่เส้นอะ ต่างจาก มาม่าปกติ ที่เรากินกันเท่านั้นเอง อร่อยไหม ก็นั่นแหละถ้าเกิดคุณกินต้มยำกุ้งแบบแห้งไม่ใส่น้ำก็คืออันนี้แค่เส้นอันนี้นุ่มกว่าอร่อยกว่านิดเท่านั้นเอง ถ้าเกิดถ้าให้โหวตเลือกรสหนึ่งแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง ถ้าแห้งก็ต้องเป็นไข่เค็ม รสชาติเป็นสีเค็มๆหวานเด็กๆก็ชอบนี่ก็ชอบส่วนน้ำชอบเป็นสีทองสีทองเลย Korean style นะฮะ โอ้ยขอที่นะ อืม ส่วน อันกล่าวน่าจะหาได้ทั่วไปแต่ชอบอย่างนี้แต่คนชอบนี้นะอาจจะก็นี้เป็น ความชอบส่วนตัวห้ามกันไม่ได้ แต่ชอบที่สุดคืออันนำแค่นี้จ้า แต่ว่าลองผักอย่างอื่นบ้างอันนี้ลองใช้ผักที่มีบ้างดูแต่ก่อน ก็ลองไปหาดูกันนะฮะเซเว่นช่วงนี้ OK Generation แห้งสามน้ำสองลองไปหาดูกันว่า แต่ละคนชอบรสอะไรเป็นพิเศษ ส่วนตัวก็คงโหวตไข่เค็มกับน้องอันนี้ฮะ Korean Spice แปลกดี เดี๋ยวไงถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมากินให้ดูอีกนะจ๊ะ ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะกินเรื่อยๆแต่น้อง Kokokruch นะ เดี๋ยว ขอหาสรรหาก่อนเพราะช่วงนี้เนี่ย ถ้าจะไปซื้อก็น่าจะยากเนาะเดี๋ยวยังไงจะพยายามเดี๋ยวเราจะทำคลิปนี้ด้วย น้องแตงกวาดองว่าต้องทำยังไง ง่ายๆวันนี้ไปแล้ว